โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจ และออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข สาม ช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสามสองสาม และทางหลวงหมายเลข สามสามสองสอง แยกเนินสูง ถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าสี่ แยกศักดิ์ชัย เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของกรมทางหลวงที่มุ่งเพิ่มประสิทธิภาพของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สาม หรือถนนสุขุมวิทโดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ให้สามารถรองรับปริมาณการจราจรได้อย่างเพียงพอ ช่วยเพิ่มความสะดวกคล่องตัวในการเดินทางและขนส่งสินค้า ตลอดจนสนับสนุนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดและภูมิภาค เนื่องจากปัจจุบันทางหลวงหมายเลข สาม ช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสามสองสาม และทางหลวงหมายเลข สามสามสองสอง แยกเนินสูง ถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าสี่ แยกศักดิ์ชัยเป็นเส้นทางคมนาคมสายสำคัญที่เชื่อมระหว่างจังหวัดระยองกับจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่งผลให้มีปริมาณการจราจรบนทางหลวงสายนี้เป็นจำนวนมาก โดยแนวเส้นทางจากทางแยกเนินสูงถึงทางแยกศักดิ์ชัย มีระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่มีทางแยกสัญญาณไฟจราจรถึง แปด แห่ง ทำให้การจราจรไม่ต่อเนื่อง เกิดการหยุดชะงักที่ทางแยกมีแถวคอยค่อนข้างยาว โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วน จะเกิดปัญหาการจราจรหนาแน่นและติดขัด ส่งผลกระทบต่อประชาชนและผู้ใช้ทาง เพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าว กรมทางหลวงจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา สำรวจ และออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจร บนทางหลวงหมายเลข สาม ช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสามสองสาม และทางหลวงหมายเลข สามสามสองสอง แยกเนินสูง ถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้าสี่ แยกศักดิ์ชัย โดยได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทเอฟซีลอนจำกัด บริษัทซิตี้แพลนโปรเฟชชั่นแนลจำกัด และบริษัทเอเซียแล็บแอนด์คอนซัลแทนท์จำกัด เป็นผู้ดำเนินการศึกษา ทั้งนี้ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการศึกษาทั้งด้านวิศวกรรม ด้านการจราจร ด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงนำมาสู่สรุปผลการศึกษาโครงการดังนี้ พื้นที่ศึกษา อยู่บนทางหลวงหมายเลข สาม เริ่มต้นที่บริเวณทางแยกเนินสูง ไปสิ้นสุดที่ทางแยกศักดิ์ชัย รวมระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สอง ตำบลในอำเภอท่าใหม่ สี่ ตำบลในอำเภอเมืองจันทบุรี และ หนึ่ง ตำบลในอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี จากการศึกษาและคาดการณ์ปริมาณจราจรในอนาคตพบว่าปัญหาการจราจรเกิดขึ้นที่บริเวณทางแยกทั้ง แปด แห่งภายในพื้นที่ศึกษา จึงควรดำเนินการปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร และเพิ่มประสิทธิภาพทางแยกดังกล่าว สรุปรูปแบบการปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาจราจร และเพิ่มประสิทธิภาพทางแยก สามารถสรุปรายละเอียดรูปแบบการปรับปรุงทางแยกในบริเวณพื้นที่โครงการทั้ง แปด แห่ง ดังนี้ ทางแยกเนินสูง ก่อสร้างทางลอดขนาด สี่ ช่องจราจร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบแปดจุดหก เมตร ความยาวรวม ห้าร้อยสี่สิบสาม เมตร ทางแยกระดับพื้นควบคุมการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร ทางแยกคลองทราย ก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกขนาด สี่ ช่องจราจร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบสี่จุดหก เมตร ความยาวรวม เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร ทางแยกระดับพื้นควบคุมการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร ทางแยกเขาไร่ยา ก่อสร้างทางลอดขนาด สี่ ช่องจราจร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบแปดจุดหก เมตร ความยาวรวม แปดร้อยสามสิบหก เมตร ทางแยกระดับพื้นควบคุมการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร ทางแยกแสลง ก่อสร้างสะพานขนาด สี่ ช่องจราจร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบสี่จุดหก เมตร ความยาวรวม สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร ทางแยกระดับพื้นควบคุมการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร กลุ่มทางแยกปากแซง ทางแยกตลาดพลับพลา และทางแยกเกาะรง ก่อสร้างสะพานเลี้ยวขวาขนาด สอง ช่องจราจร ทิศทางกรุงเทพถึงตราด ข้ามทางแยกปากแซง ความกว้างรวม ยี่สิบสี่จุดหก เมตร ความยาวรวม สามร้อยเจ็ดสิบ เมตร ปิดทางแยกพร้อมยกเลิกสัญญาณไฟจราจรที่ทางแยกตลาดพลับพลา โดยให้ใช้ช่องทางกลับรถใต้สะพานที่จัดเตรียมไว้บริเวณทางแยกปากแซง และทางแยกเกาะรง และก่อสร้างสะพานขนาด สี่ ช่องจราจร ข้ามทางแยกเกาะรง ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบสี่จุดหก เมตร ความยาวรวม สามร้อยหกสิบ เมตร ทางแยกศักดิ์ชัย ก่อสร้างสะพานข้ามทางแยกขนาด สี่ ช่องจราจร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สาม ความกว้างรวม ยี่สิบสี่จุดหก เมตร ความยาวรวม สามร้อยหกสิบ เมตร โดยทางแยกระดับพื้นควบคุมการจราจรด้วยระบบสัญญาณไฟจราจร ซึ่งจากการพิจารณาลำดับความสำคัญในการพัฒนาปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพทางแยก สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ดังนี้ ลำดับที่ หนึ่ง ทางแยกเขาไร่ยาและทางแยกแสลง ลำดับที่ สอง ทางแยกศักดิ์ชัย ลำดับที่ สาม ทางแยกเนินสูง ลำดับที่ สี่ ทางแยกปากแซง และทางแยกเกาะรง และลำดับที่ ห้า ทางแยกคลองทราย นอกจากนี้จะดำเนินการปรับปรุงทางหลวง จุดกลับรถ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบระบายน้ำ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้มีความเหมาะสมเพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทาง การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม จากการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมตลอดระยะเวลาดำเนินงานที่ผ่านมานำมาสู่การกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอย่างครอบคลุม ทั้งในระยะก่อสร้างและระยะดำเนินการ เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยมีมาตรการที่สำคัญได้แก่ ฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่เปิดหน้าดิน ใช้วัสดุปิดคลุมกระบะของรถที่ใช้บรรทุกดิน หิน และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้มิดชิด ติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราวชนิดเมทัลชีตความสูง สองจุดห้า เมตร โดยเว้นช่องทางเข้าออกของชุมชน และต้องสอบถามความสมัครใจของชุมชนก่อนติดตั้งกำแพงกันเสียง ติดตั้งผ้าใบใต้โครงสร้างสะพานขณะทำการก่อสร้าง เพื่อป้องกันเศษวัสดุก่อสร้างตกหล่นลงสู่แหล่งน้ำ จำกัดความเร็วของรถที่ใช้ในการขนส่งวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโครงการ ก่อนมีการก่อสร้างโครงการ ผู้รับเหมาก่อสร้างต้องประสานงานกับสำนักศิลปากรในพื้นที่ เพื่อร่วมตรวจสอบบันทึกข้อมูลและถ่ายภาพไว้เป็นข้อมูลพื้นฐาน สภาพเดิมของพื้นที่โบราณสถานวังสวนบ้านแก้ว ทั้งขณะดำเนินการก่อสร้างและก่อสร้างแล้วเสร็จ จัดให้มีสัญลักษณ์จราจร ป้ายจราจร สัญญาณไฟจราจรชั่วคราว เครื่องหมายแสดงขอบเขตก่อสร้าง ทั้งบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง และบริเวณจุดตัดทางเข้าออกถนนเดิม ที่สังเกตได้ชัดเจน ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมทั้งหากในระหว่างการก่อสร้างมีการค้นพบโบราณวัตถุ หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีใดๆ ผู้ปฏิบัติงานจะต้องหยุดดำเนินการก่อสร้างในบริเวณนั้นทันที แล้วรีบแจ้งกรมทางหลวงและกรมศิลปากร หรือเจ้าหน้าที่ปกครองในพื้นที่ทราบโดยเร็ว เพื่อร่วมกันตรวจสอบ และกำหนดแนวทางปฏิบัติงานให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนด โดยจะนำมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการบรรจุไว้ในรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ เพื่อเสนอให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดการดำเนินงาน โครงการได้จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ครบถ้วนสู่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเปิดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ตลอดจนหารือกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมากำหนดแนวทางการดำเนินงานที่มีความเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุด การพัฒนาทางหลวงหมายเลขสามช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลขสามสามสองสามและทางหลวงหมายเลขสามสามสองสองแยกเนินสูงถึงจุดตัดทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งห้าสี่แยกศักดิ์ชัยจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพิ่มความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยในการเดินทางและขนส่งสินค้าสอดคล้องตามแผนพัฒนาจังหวัดในการสนับสนุนภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวอีกทั้งยังช่วยเติมเต็มโครงข่ายการคมนาคมขนส่งของภาคตะวันออกรวมถึงโครงข่ายทางหลวงเอเชียเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างประเทศด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนจะเป็นกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนต่อไป ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัยเชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ